บัตรสวัสดิการแห่งรัฐข่าวจริงวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองห้าหกเก้าใครมีหกข้อนี้ได้เงินใช้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ บาทดูเลยคุณได้ไหม วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองห้าหกเก้าครับใครมีหกข้อนี้รับเงินไปเลยครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ บาทจะรับได้ยังไงก็คือต้องมีหกข้อในคลิปนี้ง่ายๆเลยเราดูไปพร้อมกันว่าจะเป็นคุณหรือเปล่าที่ได้เงินในครั้งนี้ครับ เริ่มต้นครับที่ข้อที่หนึ่งครับคุณต้องได้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่เป็นรุ่นใหม่รุ่นใหม่คือบัตรสวัสดิการที่ใช้บัตรประชาชนรุ่นใหม่เนี่ยในการใช้เงินนะครับโดยคุณต้องไปทำการลงทะเบียนแล้วผ่านตรวจสอบคุณสมบัติผ่านอุทธรณ์ผลผ่านรวมถึงถ้าเกิดว่ามีการยืนยันตนเนี่ยคุณต้องไปยืนยันตนให้เรียบร้อยให้ผ่านให้แล้วเสร็จนะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างไรเนี่ยตรงนี้สำคัญมากๆได้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่ที่ใช้บัตรประชาชนในการใช้เงินครับลงทะเบียนผ่านตรวจสอบบัตรผ่านอุทธรณ์ผลผ่านแล้วอยู่กระทั่งยืนยันตนต้องผ่านด้วยนะครับถ้าผ่านตามนี้ทุกอย่างเนี่ยก็เตรียมตัวครับคุณผ่านข้อที่หนึ่งแล้วก็ได้เงินแน่นอนครับ แต่หากคุณไม่ผ่านตรงนี้แสดงว่าคุณอาจจะอยู่ในกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่เป็นรุ่นเก่าที่ใช้บัตรสวัสดิการในการใช้สิทธิ์ครับ กลุ่มนั้นเนี่ยมีการยกเลิกไปแล้วนะครับไม่มีการใช้ต่อไปแล้วสำหรับสิทธิ์ในส่วนตรงนั้นนะครับ ดังนั้นเนี่ย ในส่วนของตรงนี้ครับได้สิทธิ์บัตร สวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่เนี่ยใช้บัตรประชาชนในการใช้เงินเนี่ยตรงนี้คุณต้องจัดการ นะให้เรียบร้อยผ่านให้มันแล้วเสร็จข้อที่หนึ่งก็จะผ่านอย่างง่ายๆสบายๆข้อที่สองครับก่อนจะไปข้อสองเอาเราพูดถึงการยืนยันตนก่อนยืนยันตนเนี่ยมีการปิดไปแล้วนะครับที่ยี่สิบหกธันวาคมหกเจ็ดนะครับ นานแล้วเห็นไหมแล้วก็ถ้าหากว่าคุณมีการทำบัตรประชาชนหายเนี่ย สิ่งที่คุณต้องทำครับคือ ต้อง ไปทำการที่ธนาคารกรุงไทยออมสินแล้วก็ธกสนะครับ ไปจัดการให้เรียบร้อยนะครับในส่วนของตรงนี้แล้วเมื่อคุณจัดการเรียบร้อยครับแสดงว่าสถานะการยืนตนคุณเนี่ยก็สมบูรณ์เรียบร้อยข้อที่หนึ่งก็สบายๆครับไปต่อข้อที่สองครับคุณต้องไม่เคยทำผิดกฎการใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐครับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยมีการตัดสิทธิ์สำหรับคนที่ทำผิดกฎนะครับ หลายคนมากๆนะครับโดนยกเลิกสิทธิ์ไปเพราะไม่รู้เรื่องนี้การที่คุณทำผิดกฎไม่ว่าจะเป็นการแลกเงินสดซื้อสินค้าที่ห้ามซื้อหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่มันผิด คุณสมบัติตั้งแต่ต้นนะครับเจตนาตั้งแต่ต้นที่ทางบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยเขาออกแบบมานะครับ ในเจตนาของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่เขาต้องการที่จะออกแบบมาเนี่ยเขาต้องการให้คุณนะครับเอาเงินไปใช้ ซื้อของที่มีประโยชน์กับคุณภาพในชีวิตประจำวันนะครับดังนั้นเนี่ยอะไรที่ไม่มีประโยชน์ต่อคุณภาพชีวิตประจำวัน สิ่งเหล่านั้นนะครับก็จะไม่จำเป็นที่ จะให้คุณต้องใช้ ก็คือไม่ว่าจะเป็นของที่มันเกินจากชีวิตประจำวันข้าวสารอาหารแห้งสบู่แปรงสีฟันยาสีฟันอะไรพวกนี้คือการอ่ะอย่างเช่น ถ้าให้เห็นภาพง่ายๆคือ การท่องเที่ยวต่างประเทศหรืออะไรพวกนี้หรือการที่แบบ ไปเที่ยวอะไรพวกนี้อันนี้เขาจะไม่ได้สนับสนุนเท่าไหร่ มีแต่ว่าการเดินทางเขาให้แต่เป็นการเดินทางก็อาจจะเดินทางข้ามจังหวัดไปหาญาติพี่น้องไปหาอะไรแบบนี้ อันนี้เนี่ยเขาให้ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นการเที่ยวให้ทัวร์ทัวร์หรืออะไรพวกนี้อันนี้เขาไม่ได้ให้นะครับ แล้วก็แม้กระทั่งว่า ไปเอาเอาไปซื้อที่แบบของที่มาเป็นส่วนที่ไม่คือเกินจากเป็นเพื่อกินเพื่อความบันเทิงนะครับ หรือว่า อย่างเช่นสูบบุหรี่อะไรเงี้ยแล้วก็ ดื่มแอลกอฮอล์เงี้ยคือเพิ่มเพื่อความบันเทิงเป็นตัวเพิ่มเติมนะครับ รัฐก็เลยไม่ให้สนับสนุนตรงนั้น แล้วเขาก็มาทุ่มเทสนับสนุนตรงอื่นแทนนะครับ ก็คือคุณจะต้องทำให้ถูกกฎนั่นเองก็ซื้อ ที่มันเป็นประโยชน์ในชีวิตประจำวันนะครับ เบื้องต้นสบู่แปรงสีฟันยาสีฟันอะไรพวกนี้นะครับ อันนั้นคือสิ่งสำคัญ นะ หรือว่าจะไปเดินทางหาญาติพี่น้องหรืออะไรแบบนี้ที่เป็นการเดินทางนะครับ อ่านี้ก็คือสิ่งสำคัญนี่คือข้อที่สองต้องไม่เคยทำผิดกฎเหล่านั้นก็จะไม่โดนตัดยกเลิกสิทธิ์อะไรนะครับ โอเคต่อไปครับเราไปต่อเนื่องกันครับก็คือข้อที่สามครับ มีบัตรประชาชนรุ่นใหม่ที่ยืนยันตนเรียบร้อยแล้วที่ผมบอกถ้าบัตรหายคุณต้องไปยืนยันตนใหม่นะครับแล้วก็ตั้งรหัสพินใหม่ด้วยนะครับแล้วนำพกติดตัวไปทุกครั้งจะทำให้ใช้เงิน ได้นะครับ จะได้ไม่เกิดปัญหาในการสั่งจ่ายใช้เงินนะครับ ดังนั้นบัตรประชาชนรุ่นใหม่ที่ยืนยันตนเรียบร้อยแล้วนำพกติดตัวไปทุกครั้งที่ใช้เงินทำให้สามารถใช้เงินได้ นี่คือข้อที่สามนะครับ อ่า โอเคก็จัดการให้เรียบร้อยบัตรประชาชนรุ่นใหม่ยืนยันตนเรียบร้อยแล้วนำพกติดตัวไปทุกครั้งที่ใช้เงินจะทำให้สามารถใช้เงินได้นะครับ ต่อไปนะครับก็คือข้อที่สี่ครับเคยได้ใช้เงินในเดือนก่อนหน้านี้มาก่อนก็คือในมกราหกเก้าเนี่ยหากคุณได้ใช้เงินในเดือนก่อนตอนตอนมกราหกเก้ามาแล้วนะครับ คุณจะได้ใช้เงินต่อเนื่องแน่นอนนะ ในตรงนี้เพราะว่ามันเป็นผลโยงเชื่อมถึงกันนะครับการที่คุณได้เดือนก่อนหน้าแล้วไม่โดนยกเลิกสิทธิ์ไปก่อนเนี่ยจะทำให้คุณได้ต่อเนื่องเว้นเสียแต่ว่าคุณไปอยู่ในกลุ่มข้อที่ผมได้บอกว่าทำผิดกฎไป ถ้าเป็นตรงนั้นเนี่ยคุณอยู่ในกฎที่ทำผิดกฎก็จะโดนยกเลิกไปก่อนได้ ดังนั้น การใช้สิทธิ์ของคุณครับในรอบเดือนก่อนหน้าเนี่ยต้องระวังที่จะพลาดไปทำสิทธิ์ทำที่มันผิดกฎมันก็จะทำให้คุณโดนยกเลิกตรงนี้ได้นี่คือข้อที่ สี่นะครับเคยได้ใช้เงินเดือนก่อนหน้านี้มาก่อนครับ ต่อไปครับไปต่อครับในส่วนของข้อที่ห้าครับก็คือคุณต้องรู้และจำรหัสพินที่ใช้อนุมัติจ่ายเงินของคุณให้ได้ครับและกรอกให้ได้ถูกต้อง เพราะว่าการที่คุณจำรหัสพินได้เนี่ยและกรอกถูกต้องมันคือบ่งบอกเลยว่า อันนี้เนี่ยคือรหัสที่คุณสั่งจ่ายเงินแล้วคุณไม่พลาดที่จะจำให้ได้ เพราะว่าหลายๆคนครับมีการพลาดในเรื่องของ เรื่องของพินเนี่ยเยอะกรอกผิดนะครับทำให้เสียเวลาต้องไป ต้องไปยืนยันตัวตนใหม่อีกเพราะว่ามันต้องตั้งรหัสพินหกหลักใหม่ต้องไปที่ธนาคารกรุงไทยออมสินธกสอีก ดังนั้นเนี่ยคุณต้องจำรหัสพินให้ได้ครับและอย่ากรอกให้มันผิดกรอกให้ถูกต้องแต่ต้นนะครับไม่กรอกผิดก็จะไม่ต้องเสียเวลาไปทำการตั้งพินใหม่นะ ข้อนี้สำคัญมากๆนะครับก็คือในส่วนของข้อที่ ห้านะครับ ต่อไปเราไปต่อกันครับก็คือในส่วนของข้อที่หกนะครับ รู้และเข้าใจว่าเงินแต่ละชนิดที่คุณได้เนี่ยเข้าที่ต่างกันครับและ มีวิธีใช้ที่แตกต่างกัน การที่คุณรู้และเข้าใจว่าเงินแต่ละชนิดที่คุณได้ครับเข้าที่ต่างกันเนี่ยและวิธีใช้ที่แตกต่างกันเนี่ยมันเป็นเพราะ ว่า คุณ นะ คือมันมีเงินหลายแบบไงเราเข้าใจว่าทุกอย่างมันได้เป็นเงินในรูปแบบเดียวกันหมดนะครับอันนี้เนี่ยเราต้องมาแยกหมวดหมู่กันอย่างชัดเจนในตรงข้อนี้นะครับแยกยังไงมาเริ่มกันเลยครับสำหรับเงินในวันที่หนึ่ง กุมภาพันธ์สองห้าหกเก้านะครับ ก็คือจะมีวงเงินสามร้อยบาทซื้อสินค้านะครับแล้วก็มีเงิน ส่วนลดค่าหุงต้มแปดสิบบาทที่มาตั้งแต่มกราและกุมภาก็ยังอยู่นะครับแล้วก็มีเงินค่าเดินทางเจ็ดร้อยห้าสิบบาท นี่คือเงินที่คุณได้สามเงินเหล่านี้เนี่ยแยกหมวดหมู่กันนะครับอย่างเงินซื้อสินค้าสามร้อยคุณต้องนำไปซื้อสินค้าสามร้อยกับร้านทองฟ้าประชารัฐกับร้านที่เขาร่วมโครงการ ซี เจ Express บางสาขาบางสาขานะครับ ส่วนลดค่าก๊าซหุงต้มนะครับก็ต้องนำไปซื้อก๊าซหุงต้มแล้วก็เดินทางเนี่ยต้องเอามาเดินทางไม่สามารถนำมารวมกันได้แล้วไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้ นะครับโดยเงินตรงนี้เนี่ยจะอยู่ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรประชาชนรุ่นใหม่ของคุณนั่นเองนะครับโดยคุณเนี่ยสามารถที่จะใช้เงินเหล่านี้นะครับโดยรวมแล้วเนี่ยอย่างที่ผมได้บอกตั้งแต่ต้นคลิปคุณจะได้สูงสุดถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ ซึ่งมันประกอบไปด้วยเงินสามร้อยเงินแปดสิบและเงินเจ็ดร้อยห้าสิบรวมกันให้หนึ่งได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ นั้นเนี่ยผมถึงต้องทำคลิปแล้วเล่าให้ฟังแบบนี้คุณจะได้เห็นภาพว่าอ๋อมันมีเงินแบบนี้นะครับนั้นเนี่ย เงินอะไรที่คุณยังไม่ค่อยได้ใช้นะครับไม่ว่าจะเป็นเงินเดินทางหรือการหุงต้มเนี่ยหาโอกาสไปใช้นะครับจะได้หมด จะได้ครบไม่พลาดตรงนี้กันเพราะหลายๆคนเนี่ยทิ้งเงินเจ็ดร้อยห้าสิบตรงเนี้ยไปเยอะนะครับทุกๆเดือนทุกๆเดือนนะครับ หรือว่าคุณเนี่ยมีไอเดียการใช้เงินอะไรต่างๆเนี่ยที่จะมาแบ่งปันให้เพื่อนๆพี่ๆท่านอื่นนะครับพิมพ์ความคิดเห็นของคุณหรือว่าไอเดียความรู้ของคุณมุมมองของคุณประสบการณ์ของคุณมาได้ผมก็พร้อมที่จะอ่านไอเดียความคิดเห็นของคุณและเพื่อนๆพี่ๆท่านอื่นครับเขาก็พร้อมที่จะอ่านของคุณเช่นเดียวกันเพราะว่าตรงนี้เนี่ยเราเป็นสังคมที่จะช่วยให้ทุกคนครับ มีได้สวัสดิการแห่งรัฐไม่พลาดทุกสวัสดิการของรัฐแล้วก็สามารถ มีรากฐานนะครับเพื่อจะไปมั่งคั่งร่ำรวยใน ต่อไปในชีวิตนั่นเองครับโอเคนี่ก็คือข้อมูลสำคัญครับที่มาฝากทุกท่านครับต้องการใดๆข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยพิมพ์มาสอบถามกันได้สำหรับนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ